อ่ะมาต่อเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Forza สามห้าศูนย์ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟใต้เบาะตัวใหม่ล่าสุดเลยของค่าย GLP นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าปุ๊บนะฮะไฟเขาจะติดเองนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งตรงไหนก็ได้นะนะครับ แต่ลูกค้ามีความประสงค์ที่อยากติดตั้งตรงนี้ก็ติดตั้งให้ตรงนี้ไปนะครับ อยากจะติดใต้ติดตรงไหนตรงไหนก็ติดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้า มีอะไรก็ตามมาเคลื่อนไหวนะครับ ไฟเขาจะติดตลอดเวลา แต่ตราบใดถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับเขาก็จะดับไปเองแบบนี้นะครับ เมื่อมาปุ๊บเห็นไหมไฟก็จะติดขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเขาก็จะดับไปเอง รวมถึงการปิดเบาะนะครับ ปิดเบาะเหมือนกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าไฟจะไม่ติดแล้วเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเบาะขึ้นมาปุ๊บไฟติดขึ้นมาฮะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะบอกได้เลยนะติดตั้งได้กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกรุ่นไม่ต้องหาองศาเอียงนะครับ ไม่ต้องหาองศาเอียงอีกต่อไป นะครับ วางตำแหน่งไหนจุดไหนเอาที่เราชอบเอาที่เราสะดวกรวมถึงงาน ดี ไอ วาย จะไปใส่รถเก๋งรถกระบะหรือไฟทางบ้านอะไรอะไรอะไรก็ตามอะไรพวกนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ การติดตั้งก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ติดตั้งกับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบจบนะครับนี่ครับติดแล้วนะครับ ออกห่างปุ๊บนะครับ หรือ เรามือวางไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะดับเองเห็นไหมแต่ตราบใดถ้าเรามีอะไรเคลื่อนไหวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไฟเขาก็จะติดขึ้นมาเองแบบนี้ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับแล้วเราก็จะปิดเบาะนะฮะเดี๋ยวเราปิดเบาะกันเดี๋ยวเราแง้มดูกัน นะครับไฟเขาก็จะดับเห็นไหมฮะเปิดปุ๊บ ไฟเขาจะติดแบบออโต้นะฮะไม่ต้องกลัวเซ็นเซอร์ค้างอีกต่อไปนะฮะโอเค เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟใต้เบาะเวอร์ชันสี่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นตัว ไฟใต้เบาะ ไฟใต้เบาะตรวจจับ การเคลื่อนไหวครับโอเคครับ